เฮ้ยพี่ เพื่อนผมโดนตัวเลยไม่รู้ครับ
เอ็งก็เจอมาเหมือนกันเหรอวะ
ใช่ครับพี่
เพื่อนข้าตายไปแล้วหนึ่งคน
แต่เพื่อนผมตายไปทั้งสามคนเลยทำไงดี
เอ็งมีอาวุธไหม พวกนี้มันคือซอมบี้ เราต้องใช้อาวุธฟาดที่หัวมัน เฮ้ยจริงด้วย ลืมทุบหัวพระที่อยู่ในวัดนั่นเลย
เดี๋ยวผมไปหาอาวุธก่อนนะพี่
เออเออเดี๋ยวฉันต้องไปจัดการพระที่อยู่ในวัดก่อน แต่ยังมียายแก่ที่หลงเข้ามาในวัดอีกด้วย ป่านนี้ไม่รู้ต้องกลับไปแล้วหรือยัง ถ้าอีกหาอาวุธได้แล้วมาเจอกันที่ร้านเกม
ได้ครับพี่
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
เฮ้ย อะไรวะนั่น พวกเอ็งจะทำอะไรวะ หยุดนะเว้ยถ้าไม่หยุดฉันจะยิง ไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรกันวะ เฮ้ย ไม่อยากทำแบบนี้เลย นี่ฉันฆ่าคนบริสุทธิ์หรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะไม่มีใครเห็นนะ อย่างนี้ต้องทำลายหลักฐาน
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ใครมาทำเสียงดังในโรงพยาบาลเนี่ย เดี๋ยวมึงเจอกู เฮ้ยพวกมึงเสียงดังอะไรกันวะ อ่าอย่ากัดกู มึงกัดกูทำไมเนี่ย มึงบ้าหรือเปล่า อ่า